อืมเอาละฮะ สวัสดี สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผม นี่ วันนี้เรามาดูผลงานการสูบน้ำนะฮะ เพราะตอนสูบเราไม่ได้อยู่ สูบแต่เช้าเลย เอ่อ เราหลับ <laughs> น็อกฮะ เออ ทีนี้ก็เลยลุกมาถ่ายดูผลงานก่อน ดูผลงานคร่าวๆก่อนนี่ สูบออกจากบ่อนี้เลยฮะ เยอะเลยฮะ ประมาณ เอ่อ สามสิบเซน ประมาณสามสิบเซนได้ น้ำบอก อู้ ปลา โอ้ เตย ปลาตัวใหญ่วะ ปลาขาวมั้งนี่ ปลาขาวใหญ่มั้งนี่ สายสูบยากกับสายมันหัว เป็นคือยังไอ้ที่เราไปรับงานเด้ แต่อันนั้นเป็นสายเพิ่น อันนี้สายเราครับ มันเป็นหัว มันแตกครับ ต้องพัน ห้อยพัน พันเรื่อย อันนี้หักท่อไปสูบใส่ต้นมะพร้าวใหญ่นำ พอได้รดน้ำต้นมะพร้าวนำ โอ้ พาย่างไปเบิ่งทางพุ่นก่อน ที่สูบใส่คือบักพร้าวมันเริ่มแห้งแล้วครับ แล้วก็นกลงไอ้ นกลงร่องบักพร้าว มันแห้ง มันปลาขึ้นเต็ม ปลาขึ้นตาย เป็นปลาขอนไปเลยเหรอครับ โอ้ หมา เอาอีกแล้วหมา ก็สิสูบขึ้นจนว่ามันขึ้นมาพู้นแหล้ว เต็มเต็มพู้นแหล้ว เบิ่งร่องพู้นน้ำมันบ่ไปเลยครับ น้ำมันมาแค่สองร่องนี้ นี่เห็นบ่ น้ำมันมาแค่สองร่องนี้ ร่องนี้มีน้ำละน้อยหนึ่ง กับร่องนี้ เอ้อ ขอบทันได้ถากอยู่ อันนั้นทางนั้นผมถากขอบ มันได้ดูดีนะ ไปเบิ่งร่องนี้ ร่องนี้น้ำ น้ำบ่มี ปลาบอน โอ้ กบ ตัวใหญ่ กบหลายครับ เพราะนาข้างนาป้าเลี้ยงกบ เดี๋ยวผมสิไปถ่ายกบไปเบิ่งป้าเลาเพาะกบ แต่บักอย่างหลายเลย เพาะ เพาะรอบนี้ เพาะรอบที่แล้ว เพาะน้อยเดียว นี่เห็นบ่ ฟังทางนี้แห้งครับ เฮ้ย โอ้ ปลาคอ ปลาคอ เห็นบ่ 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 เต้ย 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 บ่ เอา เอาไหม เอาไหม ว่าหั่น ระวังพ่อปลาคอโดดเราถ่ายไปกล้องมันแบตเบิดครับ ผมเลยไปเปลี่ยนกล้องมา เออ ไปเปลี่ยนไอ้แบตมาแล้วก็เอาแนวปลามานำ เพื่อมันได้ปลาคอตัวนี้ซั่นดอกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง มันโดดขึ้นมาเพีย โดดขึ้นมาแล้วเลาะพุ่มหญ้าครับ ปลาหลายกับปลาสลิดปลาคอ ไปใช่ละ มันกลับไปแล้วติ ได้ปลาสลิดเลย ปลาคอมาได้แต่ได้ปลาสลิด อืมอืมเข้าตา ตม โอ้ยขี้ตมอัตตา อัตตาเป๊ะบ่นะ มันกับปลาสลิด ปลาสลิดหน่อยครับ เห็นปะ ปล่อยลงบ่อที่มันมีน้ำ บ่อนี่มันน้ำหน่อยปล่อยลงบ่อ โอ้ย ดำครับขี้ตม ปุ๋ยแท้ๆที่ขี้ตมดำๆนี่ ดำเป็นจุดเป็นจุดอยู่ อ่ะล้างก่อน บ่ล้างเดี๋ยวเน่าครับ โอ้บานบ่อน นี่อยู่เลาะๆหญ้านี่ ปลาบ่อนอยู่เลาะๆนี่ ตักได้เสย นึกว่าสิตักบ่ได้ ได้ปลาสลิดไข่มาตัวหนึ่งครับ ตักง่ายครับ เป็นไง ปลาสลิดหลายครับหน้านี่มันกำลังไข่ ไข่เต็มท้องเลย ตั้งแต่มันกี่ตมครับปลามันเลยตักง่าย เหม็นตมเหม็น อยากได้ไอ้เลียดูดตมมาดูดใส่เงาเผาเด้อ ร่องนี้แห้งครับ สามร่องนี้ท่านได้มีน้ำบันได แต่สองร่องนี้มีน้ำแล้ว ปลามันขึ้นมา ตับตุบตับ <laughs> ไปแล้วครับคลิปนี้ซ้ำนี่แหละ บ่ทายโดนพามาเบิ่งไอ้น้ำซื่อๆน้ำ สูบน้ำใส่ร่องเผาซื่อ เห็นเนาะ ฮ้อนครับแดดฮ้อน สิบโมง โอ้โอ้ลมลมลม เครื่องสูบน้ำเขา รับงาน ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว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 